สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อัปเดตกันหนึ่งเรื่องครับกับภาคการเกษตรเกี่ยวกับในส่วนของปุ๋ยคนละครึ่ง ซึ่งตอนนี้นะครับนบขไฟเขียวแล้ว วงเงินเฉียด สามหมื่น ล้าน ลดต้นทุนชาวนา ห้าร้อย บาทต่อไร่นะครับ นายภูมิธรรมเผยครับที่ประชุมนบขมีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตข้าว ไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ วงเงิน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนครับ อ่า เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันสำหรับรายละเอียดนี้นะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยภายหลังครับที่เป็นประธานการประชุมกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติวงเล็บนบข ครั้งที่ สองทับหกเจ็ด ที่ห้องบุรฉัตรชัยกรชั้นสี่อาคารสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยที่ประชุมนบขวันนี้นะครับได้มีมติเห็นชอบหลักการโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายปัจจัย การผลิตลดต้นทุนนะครับผลิตข้าวแก่เกษตรกร โดยจะสนับสนุนปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวพันธุ์ไม่เกินไร่ละห้าร้อยบาทครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกเจ็ดทับหกแปด ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรเป้าหมาย สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน วงเงินงบประมาณนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่จุดสามสี่สี่ห้า ล้านบาทโดยมอบหมายให้กรมการข้าวนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยเร็วที่สุดภายในเดือนนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยว อัปเดตกันนะครับโดยปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการครับต้องเป็นปุ๋ยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนหรือหนังสือสำหรับแจ้งถูกต้องตามพระราชบัญญัติปุ๋ยและชีวพันธุ์ ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนถูกต้องตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายซึ่งเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการสามารถเลือกรับการสนับสนุนปุ๋ย สำหรับนาข้าวที่ขึ้นทะเบียนเบื้องต้น จำนวน สิบสาม รายการได้แก่ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ดสิบสี่ สูตร ยี่สิบแปด ยี่สิบ ปุ๋ยสูตร ยี่สิบ สิบ สิบสอง ปุ๋ยสูตร สามสิบ สามสาม ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ปุ๋ยสูตร สิบแปด สิบสอง หก ปุ๋ยสูตร สิบหก แปด แป ด ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด ปุ๋ยสูตร สิบสอง ยี่สิบ ศูนย์ ปุ๋ยสูตร ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ที่ขึ้นนะครับบัญชีนวัตกรรมหรือใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับที่ได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ชีวภัณฑ์ที่ได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายนะครับและที่ประชุมนะครับได้เสนอปุ๋ยอีกสามสูตรนะครับได้แก่ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 แล้วก็ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ ครับนี่ก็เป็นรายละเอียดสำหรับในเรื่องของโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง นอกจากนี้ครับที่ประชุมเนี่ยได้เห็นชอบโครงการประกันภัยข้าวนาปี หกเจ็ด เพื่อได้รับความช่วยเหลือเกษตรกรจากผลกระทบทางภัยพิบัติทางธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับเบื้องต้นนะที่นำมาอัปเดตแบ่งปันนะครับให้เกษตรกรนะครับนะผู้ปลูกข้าวนะรวมไปถึงในเรื่องของเกษตรกรภาคอื่นๆนะครับผมที่ได้มีการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการลงทะเบียนหรือการขึ้นทะเบียนเกษตรกร อันนี้สำคัญครับเพราะว่าแน่นอนว่าภัยธรรมชาติช่วงหน้าฝนนี้รับทราบกันดีสำหรับภัยพิบัติน้ำท่วมนะฮะหลายท่านก็อาจจะเจอเรื่องพวกนี้นะก็เตรียมพร้อมเรื่องเหล่านี้ไว้ถ้าเราไม่ได้มีการอัปเดตหรือลงทะเบียนเกษตรกรนะในการช่วยเหลือก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็แจ้งกันส่วนรายละเอียดนะฮะสำหรับในเรื่องของวิธีการขึ้นทะเบียนการอัปเดตเกษตรกรปีล่าสุดทำอย่างไรอ่ะก็เข้าไปดูในช่องของเราได้ก็ทำไว้นะค่อนข้างละเอียดนะครับให้กับทุกท่านได้เป็นแนวทางสำหรับการอัปเดตข้อมูลภาคการเกษตรนะฮะเพื่อจะได้นะเกี่ยวกับการที่เกิดภัยพิบัติแล้วก็จะได้รับการสิทธิ์ช่วยเหลือจากภาครัฐได้อย่างถูกต้องรวดเร็วมากขึ้นนะครับผมอัปเดตกันประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ